คุณเคยฝันอยากมีบ้านไหม ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องหรู แค่มีสักหลังไว้พักหัวใจ ผมก็เหมือนกันครับ แค่ฝันจะมีบ้านเล็กๆไว้นั่งกินมาม่ากับแมวสักตัว แต่ใครจะคิดว่า ความฝันนั้นจะไปติดอยู่กับโต๊ะ โต๊ะที่ไม่ได้อยู่ในแบบแปลน แต่อยู่ในระบบ ใช่ครับ วันนั้นผมถือแบบบ้านไปยื่นขออนุญาตก่อสร้าง เจ้าหน้าที่ดูแล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า แบบผ่านครับ แต่ถ้าอยากให้เสร็จเร็ว ลองวางซองขาวดูนะ ตอนนั้นผมนี่อึ้ง ไม่ได้งงที่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่สงสัยว่า ไอ้ซองขาวเนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนตรงไหนของราชการวะ สุดท้าย ผมไม่วางซองครับ เลือกจะถือศักดิ์ศรีกลับบ้าน พร้อมเงินหมื่นที่เปลี่ยนใจแล้วไปซื้อมาม่าแทน 3 เดือนผ่านไป ใบอนุญาตยังเงียบ แมวผมเริ่มเดินไปนั่งจ้องรูปบ้านตัวอย่างทุกวัน เหมือนจะถามว่าพอ เมื่อไหร่บ้านกูจะเสร็จ ผมก็อยากตอบนะ แต่คำตอบมันติดอยู่ใต้โต๊ะนั่นแหละ สุดท้ายครับ ผมกับแมวต้องหอบผ้าหอบผ่อน ไปอยู่หอพักเล็กๆขนาดห้องเท่าห้องน้ำบ้านในฝัน ไม่มีที่จอด ไม่มีครัว แต่ก็ไม่ต้องจ่ายใต้โต๊ะ ขอแค่จ่ายค่าเช่าให้ตรงเวลา กับอย่าให้แมวร้องดังตอนกลางคืน ก็พอ บางคนฝันอยากมีบ้าน แต่บางประเทศ แค่จะฝันยังต้องเผื่องบใต้โต๊ะไว้ก่อน นี่คือเรื่องจริงที่ฟังแล้วอาจจะขำ แต่ถ้าเจอกับตัว คุณอาจจะหัวเราะไม่ออก ฝันสร้างบ้านแต่โดนระบบทุบ ไม่ติดแบบแต่ติดโต๊ะ บ้านยังไม่มี แต่หอพักมีโปรโมชั่นฟรีค่าน้ำ